เบนซ์ขับรถซิ่งปาดหน้ารถจักรยานยนต์ ก่อนจะลงมาชกต่อยกัน กล้องหน้ารถยนต์พลเมืองดีคันหนึ่ง สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์บนถนนงามวงวาน ทิศทางมุ่งหน้าแยกเกษตรศาสตร์ ขณะที่กำลังขับรถอยู่บนถนนตามปกติ จู่ๆก็มีรถเบนซ์สีเทาคันหนึ่ง ขับแซงมาด้วยความเร็ว โดยมีรถจักรยานยนต์ขี่ไล่ตามไปติดๆ เมื่อถึงบริเวณทางลอดอุโมงค์เกษตร คนขับรถเบนซ์ก็ลงมาชกต่อยคู่กรณีที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ทันที โดยกล้องจากโทรศัพท์มือถืออีกมุม เผยให้เห็นภาพ ชายคนที่ขับรถเบนซ์ได้ลงมาจากรถ และโต้เถียงกับทางคู่กรณีอย่างหนัก โดยมีหญิงที่มาด้วยพยายามพูดขอโทษ และห้ามปรามไว้ตลอดเวลา ก่อนจะพยายามพาเขากลับขึ้นรถ แต่คู่กรณีห้ามไว้ เพื่อรอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งระหว่างนั้นชายคนขับเบนซ์และหญิงสาวที่มาด้วย ได้อาศัยจังหวะที่คู่กรณีเผลอเร่งเครื่องขับรถหนีไปอย่างรวดเร็ว นายธันวาวงศ์สุรินทร์อายุ 25 ปี ชายที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เผยว่า ก่อนเกิดเหตุระหว่างที่ตัวเองและแฟนสาวกำลังขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนงามวงวาน จู่ๆก็มีรถเบนซ์ขับมาปาดหน้าเขา แล้วก็เบรกกระทันหัน คล้ายจงใจจะให้ชนถึง2 ครั้ง ก่อนขับหนีไป จึงตัดสินใจขับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไป จนถึงทางลงอุโมงค์ลอดแยกเกษตรศาสตร์ ก่อนจะมีการปาดหน้ากันอีกครั้ง แล้วเกิดการชกต่อยขึ้น อย่างไรก็ตามยืนยันว่าไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์ปาดคู่กรณีก่อน จึงทำให้ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมคู่กรณีถึงขับรถมาปาดหน้าของตนเอง ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าหลังเกิดเหตุ ชายขับรถเบนซ์ได้ขับรถหลบหนีไปทางพหลโยธิน แล้วพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ของนายณัฐพงษ์ เสตวัน จนพังเสียหาย บริเวณปากซอยพหลโยธิน 40 ทำให้ตัวของนายณัฐพงษ์กระเด็นไปไกลกว่า 10 เมตร แต่คนขับรถเบนซ์ก็ยังคงขับรถหนีต่อไป ไม่ลงมาดูแต่อย่างใด ล่าสุดผู้บาดเจ็บทั้งสองคนได้เข้ามาแจ้งความไว้ที่สน.บางเขนแล้ว พร้อมขอให้ตำรวจเร่งตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ